สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ถามความรู้สึกก่อน
นาริตะรู้ไหม
เอาให้
ว่าป้ามีน้องในท้อง
แต่ไม่ใช่
ใช่ ไปจับไปดูสิ ไม่เชื่อ
แล้วมาจับดูซิมาจับดู
แล้วถ้าเกิดว่า เดี๋ยวถ้าถ้าเกิดว่า
ทำไมทำไมไม่ใหญ่เหมือนแม่เลยอะ
ก็ยังไม่โตไงลูก
มาจับดูมาจับดู
หนูอยากได้ อยากได้น้องผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
หนูอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
ผู้หญิงนะ
ลุ้นลุ้นเอาผู้หญิงใช่ไหมคะ
เอาผู้หญิงเหรอคะ
นี่
เอาผู้หญิงเถอะ
นี่ตาเคยบอกว่า ป้าจะมีน้องผู้หญิงเหมือนว่า
แล้วแล้วหนูจะตั้ง
เพราะว่าผู้ชายผู้ชายดื้อ
วะ
เอาเหรอ
ผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวดื้อทำไมต้องมาทางแป้งคะ
ไหนจุ๊บน้องสิไหนน้องอยู่ในท้องป้าหรือเปล่า
น้อง
ดูสิฟังเสียงดูสิ
หนูอยากตั้งชื่อน้องว่าอะไรลูก
ไม่เห็น ไม่เห็นร้องเลย
เอาฟังเสียงใหม่เอาฟังเสียงใหม่
หึไม่เห็นเลย
จะตั้งชื่อน้องว่ายังไงดีคะ
เอาจุ๊บน้องก่อนเลยจุ๊บน้องก่อนเลย
ตั้งอะหนูจะตั้งชื่อน้องว่า ตั้งชื่อว่า
ว่าอะไรคะ
แอนเนีย
อุ้ย
แอนโทเนีย
เป็นตัวนี้
แอนโทเนียยังไงรู้ว่ามันมีชื่อมันเป็นชื่อของเพื่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เอาความมันไม่ใช่หนู หนู หนูทำมาเองแต่หนูแต่หนูพูดปลอมๆเฉยๆ
เนาะ
หนูพูด
ชื่อน้องฟูจิไหมล่ะ ชื่อน้องฟูจิไหม
ก็ได้
น้องฟูจินะ
น้องฟูจิก็ได้นะป้า
ค่ะ
น้องฟูจิถ้าน้องฟูจิโตแล้วให้น้องฟูจิเลี้ยงหนูหนูกับหนูหรือว่าจะได้ผู้ชายหรือว่าจะได้ผู้หญิงนะ
เออ
โอ้เป็นทั้งก็เจ้าเลยเนาะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
บอกให้ป้า บอกบอกป้าก่อนให้ ให้ให้ป้า ให้ป้าบำรุงเยอะๆนะคะ อ่ะบำ
ป้าจ๋าป้าอุ้มหนูได้ไหมอ่ะ
ไม่ได
ตอนนี้อุ้มไม่ได้ค่ะลูก
้ อุ้มไม่ได้ค่ะลูกเพราะว่าป้าห้ามยกของหนักค่ะ บอกบอกป้าสิป้าบำรุงเยอะๆนะคะ
ป้าจ๋าป้า
จ๋า
ป้าอยากไปซื้อกับข้าวที่มันหนักๆนะ
ค่ะลู
อ
ป้า
ืม
ก
ซื้อ ป้า ป้าไม่เป็นไรนะ
ค่ะลูก ขอบคุณนะคะลูกน้อง
ไม่เป็นไร
ต้องรักน้องนะลูกนะ
นะ
ค่ะ
บอกว่าป้าดูแลสุขภาพนะคะ
นะ
ค่ะ
นะนะนะ
ค่ะลูกค่ะลูก
หนูรักป้าด้วยนะหนูรัก
ค่ะ ป้าก็
อืม
แม่
รักนาริตะนะคะ
และหนูก็รักแม่ด้วยนะ
ค่ะ
อื ม เก่งจังเลยลูก
จ้านี่
ขอหนูไหว้แม่
หัวความค่ะ
ขอหนูไหว้ป้าหน่อยค่ะ
โอ
เอ้ ออีหลาแล้วลูกหัวใจความค่ะ
ย โอ้ ยเก่งค่ะลูก
ให้หนูเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ
ถ้าถ้าถ้าน้องเกิดมาแล้วหนูสอนน้องด้วยนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
หนูสอนน้องด้วยว่าให้ให้น้องเก่งเหมือนหนู ให้รู้จักความเหมือนหนูนะคะ
จะความค่ะอีหลาไหมเมื่อไรพี่น้องของจะความเขาได้บ่ได้บอกอยากเรียกบ่ได้บอกเรียกให้เราเองหมด
อืม อื ม กอดที่กอดป้าแล้วก็หอมแก้มทีนึงเลยอืม โอเค
น้ำตาจะไหล
อุ้ย
เอาปิดแล้วละ
กอดหอมป่าแล้วจะได้จะหันหนามาน้ำตาจะไหลไหม
มันจะเถียบไปดิ
ประเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวประ
มันจะเถียบไปเนี่ย
เดี๋ยว ประเด็นไหนลูก
เอาหายอีหลี
เอาหายเหลีย
ดีใจใช่ไหมลูก ดีใจที่มีน้อง เย้ เรามีน้องแล้วอีลาเมีย
อุ้ยได้ตาแม่ อีหล่าแม่
ที่ด่านะลูก
ป้าแอนก็ดีใจรู้ไหมคะดีใจกับลุงด้วยนะลูกเนาะ
ลูก ยายเขบเอ้ย
อืม
เราจะมีน้องตัวเล็กแล้ว
กอด
รักน้องนะลูก รักน้องด้วย
ที่หลังนะหัวใจควงค่ะนะลูกเนาะ
เราก็มีกันสามคนเลย ทีนี้ขึ้นเวทีพาน้องขึ้นเวทีด้วยนะคะ
อุ้ยพาน้องเต้นด้วยนะร้องเพลงอะไรนะ
ต้องสอนน้องร้อง
จือบอ
อีหลาแม่
นาริตะ ถ้าถ้าน้องโตนะทีเนี้ยหนูจะเป็นคนเลี้ยงน้องนะหนูต้องเป็นคนดูแลน้องเป็นพี่ที่ปกป้องดูแลน้องแล้วก็หาตังค์หาตังค์
ก็ต้องเป็นพี่ สอนน้องร้องเพลง
เลี้ยงน้องนะ เพราะว่าหนูเป็นพี่ใหญ่แล้วนะโอเคไหมคะ
พี่ตอบเก่งอยู่แล้ว
แม่จะหนูขึ้นปสองแล้วนะ
ยังอนุบาลลูกหนูอยู่อนุบาลหนึ่ง
คือสีเลียนหลับ
อะไรกับเบน
คือสีเลียนหลับ
เขาเรียกว่าอนุบาลสองลูก
ปสอง
อืม นอนได้ยังคะ มาค่ะ
มาค่ะ
Good night ค่ะ
บ๊ายบา ย
Good night บ๊ายบาย
จุ๊บน้องด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ FC ด้วย สวัสดีค่ะ
จุ๊บน้อ
โอ้ยจุ๊บน้องด้วย
ง
โอ้โห
เก่งมากลูก
บ๊ายบายค่ะ
เก่งมาก
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ